สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอยู่แล้วนะคะ คลิปคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สามดาวค่ะ ศูนย์เก้าสี่สองหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนี่พอ ว้าย สี่เก้าศูนย์ใช่ไหม เมื่อเมื่อคืน ให้อะไรนะหกสามศูนย์หกสี่ศูนย์ อันนี้อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยกลับหัวเลขเก้าไว้ให้เฉยๆนะทุกคนปวดหัวเอาจริง <laughs> มีไผ่ปวดหัวแน่ คือแบบ เราก็ซื้อด้วยนะเอาจริงๆอันนั้นอะ หกสามศูนย์หกเก้าศูนย์อะมันออกหกสี่ศูนย์ปวดหัวมากนะเอาจริง ที่ที่เน้นๆจริงๆเดี๋ยวเน้นให้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเน้นให้ค่ะเดี๋ยวเน้นให้ พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบหกนะสี่หกแปดนะทุกคน นะนะ สี่หกแปดสี่หกแปด มาเดี๋ยวเน้นให้ มา สามหางสองหางนะ เอ้ยสามหางเท่านั้นมาสามหางนะ นะฮะ เอ้าสิบสองล้านพนาสูโอ้ยพออีแม่เขาเอ้ยตกใจเบิร์ดอ้าวประมาณนี้นะเธอ ชอบก็ตามนะไม่ชอบก็คือผ่านด้วยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับสามดาวของเรานะคะดาว วี ไอ พี ดาวปกติแล้วก็ดาวสตาร์นี่นะคะที่จริงไปได้ถึงหกดาวนะคะดาวตอนเช้าอะที่เขาไปกันทั้งหมดอะหกดาวอะไปได้แต่เราเขียนเท่านี้พอ นี่นะประมาณนี้นะคะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะขอให้โชคดีเด้อ